เรื่องยาทาโรคเรื้อนกวางมีทางหาย คางคกตายซาก3ตัวเอามาย่าง ตำเป็นผงผสมกันณมันยาง โรคเรื้อนกวางทาที่แผลหายแน่นอน ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่รับชม ไลฟ์สดเพจวัดคีรีวงศ์หรือศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้านตอนที่ 22 เกล็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านไทย คืนนี้เราจะ ตอนที่ 2 ชุดการรักษาโรคเรื้อน เรามาทำความเข้าใจโรคเรื้อนก่อนว่าใน ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้รับชมรับฟังไปตอนแรกจะทำความเข้าใจเรื่องยารักษาโรคเรื้อน เรื้อนมันมีอยู่3ระยะด้วยกันก็คือระยะที่1ระยะที่2ระยะที่3คืนนี้เราจะทำยามียาทาและก็ยาชะแผลถ้าภาษาใต้เขาเรียกว่ายาพร่อน นะมีทองแดงหลุดไปบ้างก็อย่าว่ากันนะโยม <laughs> โรคเรื้อนในคัมภีร์วิถีกุฏโรคมีทั้งหมด9ชนิด ถ้าในแบบโบราณกาลมี15ชนิด ก็ทำความเข้าใจก่อนว่าคนที่เป็นในค่ำคืนนี้แล้วก็คนที่กำลังจดเตรียมปากกาสมุดมาเรียบร้อยกระทะด้วยนะที่อยู่ทางบ้านขั้นตอนแรก เราจะทำ ยาทาโรคเรื้อนระยะ2กับระยะ3คือระยะลุกลามหมดเลยประกอบไปด้วยนะเอาโชเฟอร์ไม่ใช่ วันนี้เราได้ ผู้ช่วยมาจากชลบุรี นี่คือคางคกตายพราย3ตัว นะโยมคางคกตายพราย3ตัวเราต้องใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะ คางคกตายพรายภาษาอีสานเขาเรียกบักขี้คางคาก ภาษาใต้เขาเรียกว่าคางคก คางคกตายพรายนี่ไม่ใช่หมายความว่าเราถอยรถไปเหยียบหรือว่าเอาไม้หน้าสามไปตีไปนะโยมเมื่อได้คางคกตายพรายแล้วนะขั้นตอนต่อไป เอาถือว่าโยมลูกมือจะอยู่ใกล้ๆไว้ เมื่อเราได้คางคกตายพรายนะขั้นตอนต่อไป เราก็จะต้องใช้ใบกล้วยขมนี่ใบกล้วยขม ใบกล้วยขม เพื่อ เอาคางคกตายพราย3ตัวนี่ให้ดูก่อนนะไม่ต้องดูเยอะหรอก คางคกตายพราย3ตัว เอาห่อกับใบกล้วยขม นะห่อกับใบกล้วยขมเสร็จเรียบร้อยก่อนจะห่อกับใบกล้วยขมจะต้องลงพระคาถาก่อนท่าทั้งสี่นะมาพะทะถ้าหากว่ากรณีบ้านของโยมไม่มีใบกล้วยขมจะทำยังไง ถ้าเอาแบบโบราณเขาใช้ใบกล้วยขมถ้าสมัยใหม่ไม่มีใบกล้วยขมก็ใช้ใบกล้วย น้ำว้าใบกล้วยที่อยู่ข้างบ้านยกเว้นใบกล้วยเน่าใช้ไม่ได้นะ ลงเสร็จเรียบร้อยนะลง เอาเพิ่งมาเขาเสร็จไปครึ่งวันแล้ว ไม่ทันแล้ว ให้ลงน้ำมาพะทะท่าทั้งสี่ หลังจากนั้นก็ห่อกับใบตองเสร็จเรียบร้อยนะโยมห่อกับใบตองแล้วนำไปย่างไฟ เปิด อันนี้อาตมาสาธิตให้ดูนะ ย่างไฟ ไฟเนี่ยจะต้องเป็น เอาโยมถือกระทะ ไว้นะ คืนนี้ใช้งานเต็มที่ไม่ต้องปิดแมส ย่างไฟที่มันเป็นไฟถ่าน แล้วก็เป็นไฟที่มีไฟทั้งถ่านทั้งขี้เถ้า ภาษาใต้ก็เรียกขี้เถานะ ย่างก่อนนะโยม คืนนี้ต้องใช้เวลา เพราะเลื่อนเวลามาประมาณ 1 ทุ่ม ธรรมดาทุ่ม 30 ย่างไฟก่อน คางคกมันตายเลยนะ ย่างไปด้วยนะ ถ้าเป็นหมอเนี่ยเขาต้องทำความเข้าใจนะโยม เขาต้องเสกไปด้วย คาถาจำได้ไหม ถ้าจำได้ก็ ถ้าจำไม่ได้จดใหม่ ตั้งนะโมสามจบ ไม่ใช่นะโม นะโม นะโมนะ เอานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเลยจนจบ แล้วก็เสกไปด้วย โอมคุระคุรายนะ เป็นคาถาสำหรับรักษาโรคเรื้อนเลย โอมคุระคุราย หยิบพิษ พิษก็หาย โอมน้ำสุราเวริศ รดลงสิทธิสวหาย จำไม่ได้นะ รอบเดียวของดี ย่างไม่ให้มันไหม้นะโยม ถ้าไหม้ต้องอยู่คนเดียวอีกนะ เอาไม่ใช่ พอใบกล้วยมันคายๆ แล้ว ก็เป็นเหลืองๆ อย่างนี้นะ เสร็จเรียบร้อย ดูไว้นะ ใครถ้าหาคางคกไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ แต่ไม่ใช่ถอยรถไปเหยียบคางคกสามตัว พรุ่งนี้โทรมาบอกอาจารย์หนูได้แล้ว ตายซากแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้น บาปโยม ย่างให้เสร็จเรียบร้อยนะ ย่างเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไป เมื่อย่างเสร็จแล้ว เอากระทะตั้งนะ เอาน้ำมัน น้ำมันยาง ทำความเข้าใจนะ น้ำมันยางโยม น้ำมันต้นยาง ยางนา ยางเหียน ยางกรอก อะไรก็ใช้ได้ทั้งหมด แต่ต้องเป็นยางที่บริสุทธิ์ คือไม่เคยมีสามี <laughs> คือหมายความว่าก่อนจะไปเจาะเอาน้ำมันยาง จะต้องทำเครื่องพลีเพื่อไปขอว่า หนู ผมเอามารักษาโรคเรื้อน โรคเรื้อนที่มันรุนแรงที่เป็นปุ่มแล้วก็เป็นรุนแรงหมดทั้งตัวเลย เอามา 1 ลิตรนะ แล้วก็เวลาใช้น้ำมันเนี่ย ใช้น้ำมันยางกับกระทะกับไฟเนี่ย อย่าให้ไฟแรง ถ้าไฟแรงแล้วโยมนึกภาพไหม นางยางเผาไหม้ทั้งตอตะกอเลยนั่นน่ะ เอาเข้ามาใกล้ๆ อย่ากลัวพระ
ครับ
เพิ่งสิกมาโยม เทไปทั้งหมดเลย มือไม้สั่นหมดแล้ว ยกขึ้นสูงๆ นี่ถึงนี่คือน้ำมันยางนะโยม ที่เราไปทำการเอามา ทิ้งไว้ กวนไว้นะ ใจเย็นๆ น้ำมันยาง ต้องคั่ว ตั้งไฟอุ่นๆ ก่อนโยม ห้ามใช้ไฟแรง ถ้าใช้ไฟแรง รับรองทั้งพระทั้งโยมจีวรปลิวจุยหมด เป็นตอตะโกดำเลย เพราะว่ามันเป็นวัตถุไวไฟ แต่นี่เราใช้ไฟประมาณไฟ 20 30 โยม ไฟห้ามแก่ ถ้า 70 80 90 ไฟแก่แล้ว กะนั้นเขาเรียกว่าไม่ค่อยมีไฟ อันนี้เป็นประโยชน์นะโยมแพทย์แผนไทยที่ดูอยู่ก็ใช้เกิดเป็นประโยชน์นะชาวบ้านทั้งหมดว่าใช้น้ำมันยาง1 ลิตรหรือ1 ทนานคางคกตายซาก3 ตัวย่างด้วยใบกล้วยขมลง ท่าทั้งสี่น้ำมะพะทะแล้วก็ย่าง เคี่ยวจนว่าน้ำมันยางนี้นะ มันใสก่อนถ้าน้ำมันยางไม่หมดขวดคืนนี้ก็ดูไลฟ์สดทั้งคืนโยมยังไงก็ไม่ได้ไปนครอยู่แล้วแหละ พอโยมมันลุ้นกันเยอะเลยคืนนี้ บีบจนหัวสั่นเลยนะฮะถ้าบีบหัวสั่นมันไม่มัน <laughs> ดูท่าบีบก็น่าจะ หมดอยู่แล้วเนี่ย กวนไปด้วยในขณะที่เรากวนไปด้วยนะโยมต่อไปเราก็จะตำ เนนเอาหายไปแล้ว คืนนี้ไม่ได้มีผู้ช่วยโยมมีแต่โยมมาช่วยคืนนี้ โยมเคยเห็นเปล่าวะเคยทำไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเห็นพระหรือไม่เคยเห็นกระทะหรือไม่เคยเห็นน้ำมันยาง ทั้งสองอย่าง
สองอย่าง
ทั้งสองอย่างนะ นอกจากทำยาทาโรคเรื้อนกวางชนิด ระยะที่2ระยะที่3ระยะรุนแรงแล้วยังมียาชะแบบชนิดรุนแรงซึ่งเราเตรียมไม่หมดได้คืนนี้นะ คางคกตายพราย3ตัวย่างกับไฟที่มีถ่านและมีเถ้าด้วยหมดยัง
ไม่ออกครับ
ไม่ออกก็ลุงเนียนไปเอาตะกันไกลมาเดี๋ยว กวนไปด้วยนะในขณะที่เรากวนเราก็ กวนไปพลางโยมนะกวนเราก็ ตำนี่คางคกตายพราย3ตัว นะ ตำให้ละเอียดหายากโยมคางคกตายพรายแต่คนที่เป็นขี้เรื้อนกวางรับรองชะงักนักแลภายใน30วันถ้าได้คางคกตายพราย วิธีการหาคางคกตายพรายทำยังไงเวลาเราไปขับรถผ่านถนนหรือว่าไปตามถนนหนทางถ้าเห็นมันนอนตายซี่แงแก่แล้วอย่างนั้นนะ นอนแบนอยู่ราบแล้วมันเป็นหนอนหรือเน่าอะไรก็ตามช้อนมาแล้วก็พามาย่างเก็บยกไว้ถ้ายังมี เนื้อมีหนังอยู่ถึงมีหนอนก็ไม่เป็นไรเอามาย่างเก็บยกไว้ สะสมไปเรื่อยนะ เมื่อได้3ตัวเสร็จเรียบร้อยตัวเล็กตัวใหญ่ก็ถือว่าเป็นคางคกนะกวนไปเรื่อยโยมกวนจนมีเรื่องนั่นแหละ ขั้นตอนต่อไป อาโยมขอกำลังอีกคนหนึ่ง ขั้นตอนต่อไปมาเลยมาเลยโยม เอาสากกระเบือยันเรือรบมา ขั้นตอนต่อไปเราจะตำอาโยม ขั้นตอนต่อไป เอาครกโยมเดินไปเอาครกรู้จักครกไหมสากกระเบือยันเรือรบ นะ ยกมาตรงนี้เลย นำครกนี่มาจากอ่างศิลาเลยนะโยมเนี่ยเจ้าของตามมาดูเลยนะ ถ้าไม่มีครกอ่างศิลาจะตำได้ไหมคะตำได้โยม เวลาจะตำเดี๋ยวดูให้ดีก่อนนี่คางคกตายพราก
ตายปลาย
ตายซาก3ตัวหรือตายพรายนั่นนะตำ เวลาตำต้องเสกพระคาถาก่อนพระคาถาว่ายังไงอย่าพยักคอกับพระ
จำไม่ได้ครับ
ทำไม่ได้ตั้งนะโมสามจบในใจ ตั้งนะโมสามจบในใจหัดไหมเอาจับ ตั้งนะโมสามจบในใจก่อนเอาครบแล้วก็ตำ ครบยังนะโมทำไมนานจังนะโมชลบุรี
อ๋อครับ
เอาตามเลย ตามไปเรื่อยหมอเขาก็เสกไปเรื่อยโอมคุราคุราหยิบพิษพิษก็หายโอมน้ำสุราเบริสลดลงสิทธิสมหาย ตามไปจนกว่าจะเนียน ถ้าไม่เนียนก็คืนนี้ตามทั้งคืนไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน แบบนี้โยมเขาไม่ค่อยเปิดเผย หมอสมัยใหม่หรือหมอโบราณเขากลัวว่าถ้าคนอื่นเรียนรู้ไปแล้วทำเป็นแล้วจะไม่มีใครมารักษาเรามันจะเก่งกว่าเราเพราะฉะนั้นอาตมาถ่ายทอดให้กับญาติโยมที่อยู่ทางบ้านเพื่อให้โยมเนี่ยทำยาเก่งให้เก่งกว่าอาตมาเป็นพันเท่าร้อยเท่าเลยคนที่ดูอยู่จะได้ประโยชน์ ของไม่ปกปิดเปิดเผยทุกขั้นตอนหนึ่งคางคกตายซาก3ตัวย่างด้วยใบกล้วยขมลงน้ำมะพร้าว แล้วก็ใช้ไฟแบบไฟปกตินะโยมไม่ใช้ไฟรุนแรง นะ แล้วก็คางคกเสร็จเรียบร้อยน้ำมันยางที่ไปพลีมาแล้ว1ธนาหรือ1ลิตรจากต้นที่ไม่เคยพลีเลย อ้าวใช้ได้โยมชื่ออะไร
ตูครับ
ฮะ
ตู
เต้าหู้
ตูครับ
อ๋อตูฮะ
ครับ
ตูไม่ใช่นายกนะ
ลุงตู
ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วอ้าวใจหายหมดเลยแม่เฮ้ย ตูอ้าวยกไป
ทั้งคู่เลยอะค่ะ
ยกไปนะ เราก็มาดูในกระทะต่อตอนนี้เราถือไว้ ระหว่างหนักใจกับหนักครกอะไรจะหนักกว่า
หนักใจครับ
หนักใจก็ถือไปชั่วโมงหนึ่งนั่นนะ <laughs> คืนนี้มีโยมมาให้ความสนใจโยมนะนี่ตู่ชื่อจริงชื่อ ประหยัดหรืออะไร
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะไม่ใช่ชื่อประหยัดนะ <laughs> ชื่อจริง
สุทธิศักดิ์ฮะ
สุทธิ
ศักดิ์
ศักดิ์ศรี
ครับ ศักดิ์สุทธิศักดิ์
อ๋อ
ไม่มีสี
ไม่มีต่อท้ายไม่มีศักดิ์ศรีเลย
ไม่มีครับ
<laughs> มันต้องมีศักดิ์ศรีมั่งนะ
สักขาวดำอย่างเดียว
กวนไปโยมควักไฟอุ่นๆนะเราจะยกกระทะเขาดูว่าไฟแรงไหม มาดูได้โยมไฟนะเนี่ยไฟขนาดนี้นะโยมใช้ไฟขนาดนี้โยมที่อยู่ทางบ้านต้องตั้งใจดูนะถ้าอยากรู้ว่าไฟร้อนไม่ร้อนเอามือจับไฟขึ้นมาได้นะโยมแต่อย่าทำนะโยมมือพอง นะเอาตั้งเรียบร้อย กวนไปเรื่อยนะโยม กวนไปจนได้ที่แล้วเดี๋ยวดูก่อนร้อนไม่ร้อน โอ้ตอนนี้กำลังเดือดได้ที่แล้วโยม แต่โยมอย่าเอานิ้วแหย่นะที่อยู่ทางบ้านอย่าทำนะโยม เมื่อมันน้ำมันยางละลายหมดแล้วก็ใช้คางคก เพราะเราจะให้ถือชั่วโมงหนึ่งเพราะว่า แกบอกว่าหนักใจมากกว่าหนักครกนะ <laughs> ก็เทลงไปนะ เกือบจะลายหมดแล้วรอสักพักนะโยม ลายไม่ถึงใจนิ้วแย่ลงไปเลย กดไปเลยกำลังร้อนพอดีเลย โยมอยู่ทางบ้านอย่าเอาตัวอย่างตรงนี้นะจ๊ะโยม พอเสร็จพอหัดไปทำที่บ้านบอกมือของหนูพองหมดแล้วแล้วเป็นเรื่อง เนี่ยมันจะเหนียวอย่างนี้โยมเห็นไหม นี่คือน้ำมัน ยางที่บริสุทธิ์ที่ไม่เคยเจาะเลยมันจะออกมาเยอะแหละโยมแต่เราต้องการ1 ธนาหรือ1 ลิตร สามารถรักษาผู้ที่เป็นโรคเรื้อนกวางระยะรุนแรง ได้1 คนต่อ1กระทะ เพราะนั้นต้องใช้คางคกตายซาก3 ตัวนี่คือยาทาเดี๋ยวจะมียาที่จะทำด้วยยาสำหรับชะ ขี้เรื้อนกวางแบบรุนแรงเกือบหมดแล้วใช่ไหม เอาทีนี้ก็ไม่ไหวแล้วโยมเหงื่อแตกแล้วก็เอานี่ใส่ลงไปก่อนอย่าใส่ทั้งครกนั่น เดี๋ยวใส่ทั้งครกแล้วเป็นเรื่องเลยเอาแข้ง นี่คือเทแล้วนี่คางคกตายพราย3 ตัว นะคางคกตายพราย3 ตัว หมดยัง เดี๋ยวใช้ได้นะ อย่าให้ครกลงมาในกระทะนะทั้งพระทั้งโยมนะกระชูต้นหมดแล้วตรงนี้ <laughs> ครกนี้มาจากไหนรู้ไหม
อ่างศิลาครับ
อ่างศิลานี่เจ้าของโรงงานอ่างศิลาไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะเกือบเป็นแล้วแหละ
เอาอีกไหม
เดี๋ยว เพราะเขาโยมเขาดูกันเยอะ เวลาเทคางคกตายพรายที่อยู่ในครกอ่างศิลาห้ามใส่หัว นะเพราะว่าจะสมรู้ร่วมคิดกับกะลานะกับคางคกนะเสร็จเรียบร้อย กวนไปนะมันก็จะเกิดสีแบบนี้โยม นะมันก็จะดำขุ่นอย่างนี้เลยเนี่ย นะยังไม่สำเร็จก่อนนะโยมมันจะขึ้นฟองสีขาว เมื่อขึ้นฟองสีขาวเสร็จเรียบร้อยมันจะตกเป็นแก้วผลึกก่อนใสอันดูได้เลยนะ ใส ต่อให้เป็นขี้เรื้อนกวางอันนี้นะสามารถใช้รักษาโรคขี้เรื้อนทั้ง15ชนิดได้แต่ว่า ถ้าจะให้เห็นผล 100% ก็จะเป็น เรื้อนกวาง 100% แน่นอน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชมหน้าโยมเพราะว่า โยมให้ความสำคัญโยมสนใจทั้ง1 พรรษาไหม สนใจทั้ง1 พรรษาไหม ไม่ปฏิเสธโอเคแกไม่ปฏิเสธใช่ไหมแกใส่ว่าคือไม่ปฏิเสธนะ ท่านี้ฟองสีขาวมันจะหมดโยมพอฟองสีขาวมันจะหมดเสร็จเรียบร้อยก็ถือว่าขั้นตอนในการทำน้ำมันทาเรื้อนกวางชนิดรุนแรงเพราะนั้นญาติโยมที่รับชมไลฟ์สดเพจวัดคีรีวงศ์ตอนที่22เกล็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านที่อยู่ทางบ้านอันนี้เป็นยาทาโรคเรื้อนกวางชนิดรุนแรง นะมีคำถามก็ถามเข้ามา เสร็จเรียบร้อยนะเมื่อฟองสีขาวหมดเรียบร้อย เราก็ เก็บยกไว้ตั้งให้อุ่น เก็บยกไว้ตั้งให้อุ่นก่อนจะ ทาน้ำมันรักษาโรคเรื้อนแบบรุนแรงนี้นะก็จะต้องมียาชะโรคเรื้อนแบบรุนแรงเราก็ยกอันนี้ไปไว้ตรงนู้นโยม นะขั้นตอนต่อไปเอาหม้อมา ระวังนะโยมร้อนไหม
ไม่ครับ
เอาถาม
ถามนี่ละ
ระวังนะโยมระวังไม่ได้เพราะว่า ฮะ ได้ไหมเปิดฝาดูดิร้อนไหม เอาได้แล้วนะโยมต้องจับหูไว้ด้วยโยมจับหูไว้ด้วย ใช้ได้เลยผ่านเลยผ่านเลย จับหูใช้ได้เลย จับหูหม้อโยมเข้ามาจับหูหม้อหน่อย
จับหูจับหูผม
ผ่านใช้ได้เลยนี่ผ่านได้เลยคืนนี้ผ่านเลยนะ ขั้นตอนต่อไปโอ้ยโทษ ขั้นตอนต่อไปโยมอันนี้ นี่คือยาสำหรับชะ โรคเรื้อนแบบรุนแรงอันนี้เขาเรียกผักเสี้ยนไทย ผักเสี้ยนไทยที่เขาเอาดองกินกับขนมจีน นี่ต้นสดๆเลยผักเสี้ยนไทย เอาผักเสี้ยนไทยมา1 กิโล สด ต้มในน้ำที่เดือดแล้ว นะ1 กิโลสดๆเอา2ใช้สารส้ม2 ก้อนเท่าหัวแม่ตีน ของผู้ป่วยแต่วันนี้อาตมาเอาหัวแม่ตีนของตัวเองนะใส่ไปเลยโยมใส่แต่ผักเสี้ยน ไทยนะโยมอย่าใส่ถาดไปนะเอาโยมจับ หม้อด้วยจับหูด้วย <laughs> ผ่านเลยโยม ไล่นี่โยมไล่ให้กระจุยเลยนะโยมนะ น้ำกำลังร้อนพอทำดีเลยโอ้ นะ
มีคนถามว่าชามดีคืออะไร
อ๋อสามดีอ๋อสามดีเป็นภาษาใต้โยม คือร้อนเดือดได้เต็มที่นะเดือดเต็มที่เลยเดือดเอามือดึงขึ้นอย่างนี้ได้เลยโยมอย่าไปทำอย่างนี้นะโยมนะ เมื่อมันร้อนได้เต็มที่มันเดือดได้เต็มที่แล้วโยม เราก็ใช้สารส้ม โยมแกะสารส้ม ช่วยกันทำมาหากินโยม สารส้มนะแกะลงใส่ไว้นั้นเลยสารส้มก้อนที่หนึ่ง สารส้มก้อนที่สอง ถามที่ว่าโยมอายุเท่าไหร่แล้วโยม
70
70โยมเคยเห็นวิธีการทำยารักษาโรคเรื้อนกวางไหม
74
อายุ70 ปีแล้วไม่เคยเห็นภูมิปัญญาที่ตกทอดมา
เห็นเหมือนกันแต่ไม่ใช่ทำแบบนี้
เห็นเหมือนกันแต่ไม่เคยทำ
ไม่ทำแบบนี้
ไม่ทำแบบนี้ทำแบบไหนพอแนะนำได้ไหม
เขาหาเครื่องยามาบดบดบดแล้วผสมกับน้ำผึ้งรวงอะไรต่ออะไรอย่างนั้นแหละ
ถ้าหาจากโรคนี้หรือหาจากโรค
อย่างโลก
หายไม่หายผมก็ไม่ได้รู้
แต่ว่านี่คืออันนี้นะเป็นส่วนมากหมอพื้นบ้านหรือหมอแพทย์แผนไทยหรือใครก็ตามอย่าหวงวิชาโยมที่อาตมา พยายามถ่ายทอดและก็ให้โยมได้จดได้ใช้เพื่อเป็นประโยชน์เนี่ยต้องการให้ภูมิปัญญาของชาติเนี่ยทุกคนเป็นเจ้าของทุกคนเป็นเจ้าของทั้งทั่วประเทศและทุกคนมีสิทธิ์ที่จะใช้เราอย่าไปขึ้นกองกับฝรั่งโยม นะใช้ยาไทยเจ็บป่วยคราวใดใช้ยาไทยก่อนไปพบแพทย์พบหมอเมื่อเดือดเต็มที่แล้วนะโยม เมื่อเดือดเต็มที่แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ เมื่อเดือดเต็มที่แล้วน้ำนี้เป็นส่วนประกอบก็คือน้ำทั้งหมด2 ลิตร ผักเสี้ยนไทย1 กิโล สารส้ม2 ก้อนเมื่อเดือดเต็มที่แล้วเสร็จเรียบร้อยเมื่อเราตั้งไฟเดือดเต็มที่เสร็จเรียบร้อยโยมขั้นตอนต่อไป ก็ยกลงมา ให้อุ่นก่อนใช้โดยการ เอาชะล้าง ใช้แบบนี้ชำระให้ทั่วตัว หรือไม่นั้นก็คนที่เป็นหมอก็อมใส่ปากแล้วก็พร่น รู้จักคำว่าพร่นนะโยมอมแล้วก็พร่นไม่ใช่อมแล้วกลืนนะถ้าอมแล้วกลืนนะยุ่งแน่นอนนะโยมห้ามทำแบบนั้นเนี่ยรอจนมันจะเดือดโยมโยมจะรอไหวไหมเมื่อรอจนเดือดใช้ความร้อนประมาณ50 องศาโยม นะ โยมเข้าใจแล้วนะ เราสรุปง่ายๆทีนี้เราได้ยาสองสูตรย้อนจากคืนเมื่อวานนู้นก็คือเป็นยาชะแผลแบบสะเก็ดเงินแบบปกติระยะที่หนึ่งก็คือใบนาด1 กำมือเหล้าขาว1 แก้วกาแฟ ตำให้ละเอียดหมักไว้1 คืนสำหรับซีเรือนกวางแบบปกติ ระยะเริ่มแรก ชุดที่สองเป็นยาทาประกอบด้วยใบชุมเห็ด มะพร้าวงอกแล้วก็สุพรรณบุรีกำมะถันเหลือง ทั้ง3อย่างรวมกันตำแล้วก็พามาเจียวหรือพาประคบทาอันนั้นแบบขี้เรื้อนแบบระยะที่หนึ่งคืนนี้เป็นชุดที่สองต่อจากครั้งที่แล้วถ้าโยมดูตอนที่21โยมจะเข้าใจมาถึงตอนที่22ว่าคืนนี้เป็นตอนที่22ใช้ระยะที่2กับระยะที่3ก็คือส่วนประกอบก็คือยาทา ก่อนจะทายาสูตรเมื่อกี้จะต้องใช้ยาชะ ขี้เรื้อนกวางก่อนก็ประกอบไปด้วยผักเสี้ยนไผ่ผักเสี้ยนผีไทย1 กิโลน้ำ2 ลิตรแล้วก็สารส้ม2 ก้อนเท่าหัวแม่ตีน แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปทำยาทาประกอบไปด้วยคางคกตายซาก3 ตัว น้ำมันยางที่บริสุทธิ์ไปพลี1 ทนานแล้วก็หุงไว้แล้วก็ใช้ทา นี่คือสูตร ในการรักษาโรคเรื้อนระยะ2ระยะ3เพราะโรคเรื้อนทั้ง9ชนิดที่ในวิถีกุฏโรคมี9ชนิดแล้วที่แบบโบราณกาลมีทั้งหมด15ชนิดสามารถรักษาให้เห็นผลได้ก็คือเรื้อนกวางเรื้อนอย่างอื่นจะมีวิธีการเดี๋ยวในคืนค่ำคืนต่อไปจะเป็นเรื้อนมูลนก สรุปก่อนนะเดี๋ยวจะสรุปนิดนึงโยมตอนนี้กำลังร้อนได้ที่เลยโยมเดี๋ยวล้างมือก่อน เราจะสรุปแล้วนะโยม กี่โมงแล้วเนี่ยกี่โมงแล้ว
ทุ่ม 25
ทุ่ม 25พอเราเลื่อนเวลามาถ้าทุ่ม 30ไปถึง2 ทุ่มเวลามันไม่พอทีนี้ทำความเข้าใจก่อนนะถ้าในคัมภีร์วิถีกวัตโรคมีเรื้อนทั้งหมด9ชนิดประกอบไปด้วย1คือเรื้อนกวาง2เรื้อนมูลนก3เรื้อนวิมาลา4เรื้อนหูด5เรื้อนเกล็ดปลา6เรื้อนบอน7เรื้อนหิด8เรื้อนดอกหมาก9เรื้อนมะไฟ นี่แบบวิถีกวัตโรคที่เราเรียนสอบกันอยู่ แต่ถ้าโบราณจริงๆมีทั้งหมดเพิ่มเติมมาเป็น15ชนิด นับใหม่เลยคือ1เรื้อนดอกหมากเขาจัดเป็นลำดับที่1เพราะคนชาวบ้านเมื่อก่อนสมัยโบราณเป็นกันเยอะ2เรื้อนคางคก เคยเห็นปุ่มของคางคกไหมโยมภาษาอีสานเขาเรียกบักขี้คางคากมันขึ้นเป็นปุ่มเป็นปุ่มจากปุ่มเล็กปุ่มน้อยปุ่มใหญ่แตกไปอันที่2เรื้อนคางคกอันที่3เรื้อนข้าวสุก เปรียบเหมือนกับเมล็ดข้าวสุกที่อยู่ตามตัวถ้าเม็ดข้าวสุกอยู่แบบไหนก็เรื้อนข้าวสุกอยู่แบบนั้น ต่อไป4เรื้อนตาปลา โยมไม่รู้จักเรื้อนตาปลาก็ให้ไปดูตาปลาตาปลาแบบไหนก็ได้มันจะขึ้นแบบนั้นนะโยม5เรื้อนหูด6เรื้อนไร เรื้อนไรคือมีปุ่มและมีน้ำเหลืองแตกมาด้วยนี่คือสมัยโบราณ7เรื้อนชอนเรื้อนชอนมีปุ่มเล็กๆแล้วก็แดงแสบร้อนแสบไหมปวดและคันมาก8เรื้อนกวาง10เรื้อนพยาธิผิวหนัง9เรื้อนมูลนก10เรื้อนพยาธิลานโคมหรือเรื้อนพยาธิลม11เรื้อนวิมาลา12เรื้อนเกล็ดปลา13เรื้อนบอน14เรื้อนหิด15เรื้อน มะไฟ ทั้งหมด15เรื้อนแบบโบราณจริงๆเพราะฉะนั้น เราสรุปว่าถ้าคนเป็นเรื้อนให้สรุปแบบไหนคือ1จะมีปุ่มขึ้นตามตัวคล้ายเหมือนมดตะนอยกัดเหมือนยุงกัดนะ2จะมีความรู้สึกแบบไหนแสบ คันแล้วก็ร้อน3มีความมี ชนิดผสมคือมันแตะแล้วก็มีน้ำเหลืองไหลลงมาด้วยเขาเรียกว่าชนิดผสม5 4ระยะ คือการเป็นโรคเรื้อนทั้งหมดมันมี3ระยะ1ระยะเริ่มต้นก็ใช้แบบสูตรที่21ถ้าระยะที่2ระยะที่3ก็ใช้สูตรที่อาตมาบอกคืนนี้เพราะฉะนั้นเราทำความเข้าใจว่า ในคัมภีร์วิถีขุทโรค โดยย่อมี9ชนิดโดยพิสดารแบบโบราณมี15ชนิดเพราะฉะนั้นโยมมีคำถามอะไรหรือเปล่า ถ้ามีคำถามก็ฝากมาถ้าไม่มีคำถามก็ย้อนก่อนว่า เรื่องยาทาโรคเรื้อนกวางมี ทางหายคางคกตายซาก3ตัวเอามาย่างตำเป็นผงผสมกันน้ำมันยาง โรคเรื้อนกวางทาที่แผลหายแน่นอนอาตมารับประกันถ้าโยมเป็น แล้วทำตามวิธีที่อาตมาว่าแล้วก็อาหาร 50% คนที่เป็นเรื้อนกวางก็จะหาย ปัจจุบันนี้เขาใช้คำว่าสะเก็ดเงินแต่โบราณกาลเขาใช้คำว่าโรคเรื้อนเพราะฉะนั้นในสาระดีๆในค่ำคืนนี้ก็ฝากให้กับญาติโยมเพื่อ เป็นประโยชน์ดูแล้วกระทืบไลค์กระทืบแชร์ส่งไปและเก็บไว้เป็นประโยชน์จดไว้ว่าคืนนี้ตอนที่2เกี่ยวกับ รักษาโรคเรื้อนกวางแต่ตอนใหญ่ก็คือตอนที่22แต่เกล็ดในชุดเรื้อนกวางมี2เกล็ดด้วยกัน ต้องทำความเข้าใจเพราะฉะนั้น โยมเป็นเจ้าของแล้วถ่ายทอดไปแล้วไม่ปิดบังถ้าสงสัยไม่เข้าใจโทรถามได้25ชั่วโมงโยมไม่ต้องให้จำวัดกันโยมโทรถามตั้งคืนเลยนะโยม <laughs> นะก็ขอขอบคุณเจริญพรญาติโยมทุกท่านที่รับชม เพจวัดคีรีวงศ์และสดเกล็ดยาภูมิปัญญาตอนที่ 22 ของศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้าน ก่อนจบรายการในค่ำคืนนี้ก็ขอฝากให้ญาติโยมได้รับทราบว่า ยาทั้งหมดเกล็ดยาทั้งหมดเป็นสมบัติของคนไทยทั่วประเทศและโยมเป็นเจ้าของเอาใช้เป็นประโยชน์ถ้าโยมคิดว่าผักเสี้ยนผีไทยมันเป็นอันตรายโยมก็ไม่ต้องใช้ถ้าหากว่าน้ำมันเป็นอันตรายโยมก็ไม่ต้องใช้ถ้าหากว่าสารส้มมันเป็นอันตรายโยมก็ไม่ต้องประกอบมาใช้เป็นยาชาแผลล้างเรื้อนกวางชนิดรุนแรง แล้วก็คางคกที่มันตายซากสาเหตุที่จะต้องเอาย่างกับใบ กล้วยขม เพราะว่าเป็นการสตุ แบบโบราณคือต้องใช้ใบกล้วยขมขมเนี่ยฝมฝาดด้วยใช้ฤทธิ์พิษของใบกล้วยเนี่ยเพื่อฆ่าเชื้อพิษร้ายของคางคกเนี่ยคือเกล็ดยา เราจึงได้ชื่อว่าคนโบราณเขามีองค์ความรู้เขาจึงถ่ายทอดมาอาตมาก็เลยถ่ายให้โยมต่อเข้าใจมีคำถามอะไรก็คำถามถามกันมาได้จะดูคำถามก่อน ไม่มีคำถามนะโยม
มีครับ
คำถามว่ายังไง
อยู่ในชนิดไหน
อะไรนะ
ท้าวแสนปมอยู่ในเรือน
ท้าวแสนปมอยู่ชนิดเรื้อนหูดนะ ตอนนี้เราพูดถึงเรื้อนกวางแล้วยังมีอีกตั้ง8ชนิดมีทั้งหมด15เดือนมิถุนาทั้งเดือนจะพูดถึงเรื้อนกวางถ้าโยมฟังจบทั้งหมดโยมก็จะสามารถรักษาชาวบ้านที่ดูอยู่ได้ไม่ว่าแพทย์แผนไทยหรือว่าคนที่เป็นหมออยู่ต่างจังหวัดที่ดูสามารถทำยารักษาเขาได้เลยประกอบยาต้มยาชะยาไทยอาหารและก็ยาทั้งหมดรับรองว่าหายแต่ถ้าไม่รู้ขั้นตอนและวิธีก็จะไม่รักษาหาย
เขาถามว่าผักเสี้ยนไทยกับผักเสี้ยนผีเหมือนกันไหม
ผักเสี้ยนไทยไม่เหมือนกันผักเสี้ยนผีต้นจะสูงประมาณ เมตรถึง ประมาณเมตร50ผักเสี้ยนไทยเนี่ยเป็นต้นเล็กๆสูงประมาณ5อย่างมากก็ไม่ถึง50เซนโยมใช้สำหรับดองในการรับประทาน ใช้เป็นอาหารได้ก็คือเวลาที่เรารับประทานขนมจีนโยมก็เห็นนะ ขอบคุณมากที่เห็น
จดคาถาไม่ทันว่า
มี จดคาถาไม่ทันก็เปิดดู YouTube ย้อนใหม่ได้สามารถดูที่เพจวัดคีรีวงศ์แล้วก็ไปดูที่ YouTube ได้
มี channel แล้วชื่อว่าคีรีวงศ์ Channel
มี channel แล้วชื่อว่าคีรีวงศ์ Channel โยมไม่ค่อยสันทัดภาษาปากีสโยมนะอย่าว่ากันนะโยมตอนนี้มันเดือดเต็มที่แล้วโยมนะเวลาเดือดแล้วน้ำมันก็จะเป็นสีเหลืองนะจบแล้วนะโยมไม่มีคำถามแล้ว ถ้ามีคำถามก็จะได้ตอบนะจ้าโยม จบแล้วขอบคุณโยมที่เข้ามารับชมรับไลฟ์ต่อไปก็จบแล้วขั้นตอนทุกขั้นตอนต่อไปรับพรนะโยมอยู่ทางบ้านรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปะนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวพิวาทนาสีลิสจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติยายุวโนสุขังพระลังอย่าลืมแชร์ด้วยนะโยม